ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
สวัสดีครับผมแฟรงค์ ภคชนฮะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ดวลเพลงชิงทุน ทุกความฝันคุณพร้อมจะเป็นจริงที่นี่ฮะเพียงแค่คุณนำบทเพลงเพราะๆของคุณมาแลกเป็นตำแหน่งแชมป์ไปและไปลุ้นกับวงล้อเงินทุนของเราซึ่งที่นี่เงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียนเตรียมเงินทุนไว้คุณพลิกชีวิตแบบไม่อั้นเลย กรรมการทั้ง3ท่านในวันนี้พี่พีเสดิร์ดพี่แอนซีเรียมและครูสลาคุณวุฒิครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าวเตรียมลำคอของคุณให้ดีเตรียมกรี๊ดกับนักร้องหนุ่มสุดหล่อเจ้าของฉายาโอปป้าสายหมอลำฮะลำเพลินวงศกรมากับเพลงฮิตชนิดแม่หยุดไม่อยู่ฮะเพิ่นบอแม่นผู้สาวเฮา
สวัสดีครับผม ได้พ้อกันแล้วแท้ๆแต่สิทธิ์ดูแล ศาสตร์นี้บ่แม่นอาย แม่นว่าปีนเบิ่งหัวใจ จากนี้จนตายสิยังเป็นเจ้าเท่านั้น ให้เจ้าลอยอ่องลอง เฮียงกันลองส่อง กับเขาอยู่ทางสวรรค์มาวัดถึกเจ้าอย่างผ่านได้เฮาได้ฝัน ก็ดีใจหลาย เพิ่นบ่แม่นผู้สาวของเฮา เจอเอาคักคักเด้อใจ แม่นสิยังหักเขา คือเก่า ก็ต้องถอย ออกมา ไกลๆตอนนี้เพิ่นเป็นแฟนคนอื่น จำใส่ สมองเอาไว้ แม้น้ำตาสิไหล ก็ต้องเหตุใจยามคิดฮอดเขา เพิ่นบ่แม่นผู้สาวของเฮา เจอเอาคักคักเด้อใจ แม่นสิยังหาเขา คือเก่า ก็ต้องถอย ออกมา ไกลๆตอนนี้เพิ่นเป็นแฟนคนอื่น จำใส่ สมองเอาไว้ แม้น้ำตาสิไหล ก็ต้องเฮ็ดใจยามคิดฮอดเขา แม้น้ำตา สิไหล ก็ต้องบอกใจ ว่าเพิ่น บ่แม่นผู้สาวเฮา แล้ว ขอบคุณครับ
ลำเพลินวงศกรโอ้
สวัสดีครับ สวัสดีพี่แฟรงค์ครับผม
โหวันนี้ได้ฟังจากเจ้าของตัวจริงรู้ไหมคนเอามาประกวดเยอะมาก
ไม่รู้เลยครับ
ไม่รู้เลยใช่ไหม
เพิ่งมาที่นี่ครับครั้งแรกครับไม่เคยร้องในรายการด้วยครับเพลงนี้
ล่ะนี่เป็น
เคยร้องสดหน้าเวทีอย่างเดียวครับ
โอ้ขอบพระคุณมากครับผม
ไม่เป็นไรครับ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  ไม่เป็นไรครับ
ไหนว่าย่อว่าย่อว่าย่อ เพลงนี้ได้ร่วมงานกับศิลปินไอดอลในดวงใจ
ใช่ครับ
ไอดอลที่เป็นศิลปินนี่มีกี่คนในดวงใจเรา
คือเอาจริงๆแล้วอะ พี่มนแคนพี่ไม้พี่ไผ่เนี่ยคือใช่หมดเลยเป็นแนวทางให้กับ ไม่ใช่แค่ผมหรอกรุ่นน้องๆรุ่นหลังด้วย เยอะแยะมากมายที่ ตามความฝันนะครับเราต้องก่อนที่เราจะเป็นตัวเองได้เนี่ยเราต้องมีแนวทางก่อน
เราต้องมี
ต้องมีแนวทางก่อนครับ
เขาเรียกว่าอะไรแบบแผนแนวทางให้เราได้เดินตามหน่อยเป็นไงผลการตอบรับออกมาดีได้ข่าวว่าขึ้นไปมาแรง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ โอ้ต้อง
YouTube
คือ มีเยอะมากครับแต่สิ่งที่มันประทับใจจริงๆที่สุดก็คือได้ร้องเพลงกับพี่มนต์แคนนะครับตอนแรกว่าคิดว่าเพลงมันสิดังหรือว่าอย่างไรครับแต่คิดแค่ว่า มันดีที่สุดแล้วที่ครั้งหนึ่งเราได้ร้องเพลงกับ
ไอดอล
พี่มนต์แคนมันเป็นโมเมนต์ที่ประทับใจครับประทับใจ
ใครอยากฟังเวอร์ชั่นคู่แบบเต็มๆติดตามได้ที่ไหนจ๊ะ
ได้ในช่อง YouTube นะครับ Grammy Gold Official นะครับผม
ครับผมของหาฟังยากนะฮะหาฟังกันเลยนะฮะเอาละวันนี้พร้อมกำลังใจทุกคนนะประจำที่ได้เลยจ้า
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ช่วงหน้าพบกับพ่อค้าขนมโตเกียวหน้าโรงเรียน ขอมาสู้คว้าทุนทำรถฟู้ดทรัค
ปัจจุบันทำอาชีพขายขนมโตเกียวครับ ขายที่หน้าโรงเรียนสตรีวิทย์ครับ มาเริ่มขายขนมโตเกียวเพราะว่าเป็นอาชีพของพ่อครับ พ่อขายอยู่แล้ว แล้วก็ในจังหวะที่เราก็ไม่รู้จะทำงานอะไรครับ แล้วก็เอาขนมโตเกียวของพ่อเนี่ยแหละครับ ไปขายหาอาชีพ